สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม เฮียเอ๋อ ให้ความรู้เกี่ยวกับคนที่ติดยาเสพติดนะครับ อันดับแรก คลิปที่ผมตั้งใจทำนี้ก็อาจจะเป็นผลดี อู้กำเมืองดีกว่าเนาะ อู้ไทยเดี๋ยวมันจะปะแล่น มันก็อาจจะเป็นผลดีกับใผบางคนนะครับ แต่ก็คงจะเป็นผลร้ายนะครับ ที่ผมจะอู้ ผมคิดว่าน่าจะเป็น แต่น่าจะมีแต่ผลดี อันดับแรกเฮา ก่อนตี้เฮาจะเข้าเรื่องเฮา ผมขอเกริ่นถึงเรื่องสมอง การทำงานของสมอง ทำไมผู้ติดยา เขาติดยาแล้ว เวลาเราถามว่าคุณติดยาไหม เขาบอกว่าไม่ได้ติดนะ ยานี้ผมยกตัวอย่างเป็นเมทนะครับ เป็นเมทแอมเฟตามีน <coughs> ผมก็มีความรู้มาส่วนหนึ่งนะครับ ผมก็มีความรู้มาส่วนหนึ่ง ศึกษามาส่วนหนึ่ง ถ้าเรื่องที่ผมพูดต่อไปนี้มันไม่ถูกทั้งหมด ก็อาจจะไม่ถูกทั้งหมด หรือว่าตรงไหนที่มันไม่ถูกก็ทักมาบอกหรือบอกผมได้นะฮะ ทักมาบอกผมได้ ว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะรับฟังแล้วก็เอาไปปรับปรุงและแก้ไข วิธีการสื่อสาร อ่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ เกยหันก่อว่า คนสมมุติว่านายเอ นายกนะ สมมุตินายก นายกเป็นคนติดยานะ แล้วนายข ถามว่า บ่ากอ คิงติดยากา บ่ติดนะ สูบก็ได้ บ่สูบก็ได้ ทุกคนอาจจะเกยได้ยินกำนี้ เวลาถามคนเปื้อนฝูง หรือว่าคนญาติพี่น้อง คนตี้อยู่ใก้เนื้อใก้ตั๋วเฮา เฮาเกยถามเขาว่า คิงติดยากา เขาก็อาจจะว่า บ่ติดนะ มันสูบก็ได้ บ่สูบก็ได้ แต่จริงๆ แล้ว ในกระบวนการของผู้ป่วย หรือกระบวนการของผู้เสพยา กระบวนการของทำงานของสมอง คุณคือผู้ติดยา ในเมื่อคุณคิดว่าคุณไม่ติด แต่ทำไมคุณถึงเลิกยาไม่ได้ อ่ะ นี่คือประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง คุณว่าคุณไม่ติด แต่ทำไมคุณถึงเลิกไม่ได้ ถ้าคุณไม่ติดคุณต้องไม่ทำเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน แต่อันนี้บางสถานการณ์คุณอาจจะไม่คิดถึงยาหรือไม่เสพ แต่บางสถานการณ์คุณกลับคิดถึงยา คุณก็เข้าไปเสพ เขาเรียกว่า เป็นตัวกระตุ้นนะ เขาเรียกว่าเป็นตัวกระตุ้น สถานที่กระตุ้น อารมณ์กระตุ้น ให้คิดถึงยา ให้คุณต้องเสพ ของการทำงานของสมองนะ มันติดที่สมองครับ มันไม่ใช่ติดที่ร่างกาย มันติดที่สมอง อันดับแรกสมองของเราจะมีอยู่สองส่วนนะ สมองของเรามีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือผมก็จำไม่ผิดน่าจะเป็นส่วนหน้านะ ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองที่อยู่ข้างใน อยู่ข้างหลัง แต่เป็นส่วนข้างในนะ ส่วนที่หนึ่งคือเขาเรียกว่าสมองส่วนคิด ส่วนที่สองคือสมองส่วนอยาก สมองส่วนคิดก็พูดอีกอย่างหนึ่งก็เป็นสมองส่วนหาเหตุผล ชั่งน้ำหนักว่าอันไหนผิดอันไหนถูก เป็นสมองที่เขาเรียกว่าส่วนคิดอะ คิดก่อนทำประมาณนั้นนะฮะ ผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่ง สมองส่วนอยากคือ อยากจะทำอย่างนั้น อยากจะทำอย่างนี้ อยากจะไปนู่น อยากไปนี่ อยากจะกินอันนี้ อยากกินอันนั้น พอเลยมันอยาก มันก็จะส่งสัญญาณไปให้กับสมองข้างหน้า พออยากปุ๊บ สมองข้างหน้าก็จะประมวลผล เขาเรียกว่าประมวลผลนะ สมองส่วนคิดก็จะประมวลผลว่าทำอย่างนี้ดีหรือเปล่า ทำอย่างนี้ดีไหม ทำอย่างนี้แล้วมันมีผลกระทบอะไรบ้าง กินอันนี้เราอิ่มแล้ว แต่มันแพงไปหรือเปล่า นี่ กินอันนี้มันแพงไป แต่เราอิ่มไหม นี่นะ มันจะคิดอย่างนี้ฮะ สมองส่วนคิดนี่จะทำงานอย่างนี้ฮะ เราไปทางนี้เร็วจริงใช่ไหม เร็วจริง แต่เปลืองน้ำมันไหมนะ มันจะคิดประมาณนี้ ยกเหตุผลให้ฟัง ยกเรื่องราวให้ฟังว่าประมาณนี้ พอเราได้สารเมทเข้าไป ร่างกายก็จะหลั่งสารโดปามีนคือสมอง ส่วน คิด ในสมองส่วนอยากสวัสดีครับสมองส่วนอยากก็จะหลั่งสารโดปามีนออกมา ถ้าเราทำ ไม่ว่าอะไรก็ตามครับถ้าเราทำแล้วมีความสุข โดยที่ไม่เร่งรัดนะไม่เร่งรัดของกระบวนการของสมองทำงาน สมมุติว่าเราออกกำลังกาย ร่างกายก็จะหลั่งสารโดปามีนเป็นสารแห่งความสุขหลั่งออกมาปุ๊บแล้วก็จะไปเชื่อมเซลล์สมองทั้งหมด ให้ทำงานนะ หลั่งสารทำให้เรามีความสุข กินข้าวอิ่ม ก็หลั่งสาร กินของที่เราชอบก็หลั่งสาร ทำของที่เราชอบทำอะไรก็ได้กิจกรรมที่เราชอบที่เรารักก็หลั่งสาร นะ ทำอะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเรามีความสุขเราชอบจะหลั่งสารโดปามีน มาทั้งหมดนะจะหลั่งสารโดปามีนมาทั้งหมด อยู่ที่กระบวนการทำงานของสมองว่าเราไปเร่งรัดข้ามขั้นตอน ในการที่ร่างกายจะหลั่งสารโดปามีนออกมาให้กับตัวเรา มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเราเสพยานะฮะ ตัวเนี้ย ยาตัวเนี้ย มันเป็นยากดประสาท เราเสพเข้าไปปุ๊บ มันก็จะไปกดประสาท ส่วนคิดส่วนที่หาเหตุผลประมวลภาพประมวลเหตุผล กดไว้ไม่ค่อยให้ทำงาน พอกดไม่ให้ทำงานปุ๊บทำให้สมองส่วนอยาก ที่อยากจะทำอยากจะกินอยากจะเอาอยากจะเป็นนั่นเป็นนี่อยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่มีการไตร่ตรองนะฮะ ไม่มีการไตร่ตรองจาก สมองส่วนคิด ร่างกายเราก็จะ จากจะทำนู่นทำนี่เราไม่คิดว่ามันดีไหมหรือไม่ดีดีไม่ดีทำแล้วเกิดอะไรขึ้นไม่สนใจ จะไม่สนจะไม่คิดอะไรกับ สิ่งไปจะไม่คิดถึงผลกระทบที่ตามมา เพราะว่า โดนเมตกดประสาทสมองส่วนคิดไป สมองส่วนคิดไม่ทำงาน จะไม่ทำงาน ประมวลเหตุผลไม่ได้ สมองส่วนอยากเลยสมองส่วนอยากเลย เป็นใหญ่ ควบคุมร่างกายแทนสมองฝั่งส่วนคิด และพฤติกรรมของคนที่ เสพยามานานๆ หนึ่ง อ้าง จะมีข้ออ้างอันดับแรก อ้างทุกอย่าง จะอ้างไว้ก่อน ปฏิเสธอันดับหนึ่ง อ้างอันดับหนึ่ง ไม่ยอมรับผิดอันดับหนึ่ง ฟังผู้อื่น เพื่อโต้แย้งหรือเถียงเท่านั้น นะไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้น จะฟังแล้วเถียงอย่างเดียว ถึงตัวเขาผิดก็จะเถียงอย่างเดียว เพราะการ สูบยาเข้าไปเนี่ย ร่างกายเราอะ จะอยู่ในภวังค์ ของยาที่กดประสาทเราอะจะทำให้เราอะ อยู่ในภวังค์โทษตัวเอง โทษตัวเก่าบัดดี โทษว่าฮะเนี่ยบัดดีฮะเป็นคนยังอีเป็นคนบัดดีอ่ะจะย้ำตัวว่าฮะเป็นคนบัดดีอย่างก็บัดดี พอเราอยู่ในภวังค์นี้ปุ๊บ เราจะเกิดหูแว่วครับ พอเรามันเป็นการกดประสาท พอเราอยู่ในภวังค์ อย่างนี้เรื่อยๆนานๆนานปีไปนานวันไป มันก็จะเกิด หูแว่วครับ ไม่ว่าใครจะพูดอะไร หรือว่าใครจะบอกตักเตือนอะไร กับคุณไม่ได้แล้ว คุณจะคิดว่าคนคนนี้ว่าคุณไม่ดี คนคนนั้นว่าคุณ ไม่ดี จะมีแต่จะคิดแต่ว่าทุกคนจะคอยว่าให้ตัวเองว่าเป็นคนไม่ดี จริงๆแล้ว ไม่ใช่ เขาแค่บางคนแค่อยากจะตักเตือนคุณอย่างนั้นนะอย่างนี้ ก็จะคิดว่าเขาว่าให้เราด่าให้เรา เพราะว่า มันตกอยู่ในภวังค์ของการโทษตัวเอง เพราะสมองส่วนเหตุผลส่วนที่หาเหตุผลหรือสมองส่วนคิด มันโดนกดไว้ไม่ให้ทำงานนะ จะชอบพึ่งพาผู้อื่นนะ หลักๆ ความสะอาดทางร่างกายลดน้อยลงนะครับ สมาธิในการทำอะไรสั้นลงนะครับ พวกนี้นะครับอยู่ไม่นิ่งนะฮะ จะเป็นประเภทนี้ครับจะเป็นประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ ใครที่ คิดว่า ลูกหลานญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ติดยา แล้วอยากจะให้ เขาเลิก เราต้อง ใช้เหตุผลในการพูด ใช้หลักเกณฑ์ในการพูด ให้เขาคิดให้ได้ ว่าตอนนี้คุณ ติดยาเข้าขั้นที่ว่า หนักแล้วนะคุณต้องยกเหตุผล ยก อะไรหลายอย่างหลายอย่าง ที่เกี่ยวกับที่ผมพูดไป พยายามอธิบายให้เขาได้รู้ แล้วมันก็จะส่งผลกระทบไปถึง EQ ต่ำลง นะ เขาเรียกว่าทางที่ผมเรียนมาเขาเรียกว่า ความฉลาดทางด้านอารมณ์ลดน้อยลง นะถ้าเสพยาก็ผลต่อเนื่องมาจาก มันก็มาจากไอ้ สมองส่วน คิดไม่ทำงานทำให้สมองส่วนอยากมีอำนาจ ความฉลาดทางด้านอารมณ์เลยบกพร่อง ความฉลาดทางด้านอารมณ์ เป็นจะใด ผมจะยกตัวอย่างให้ คนที่เห็นแก่ตัวคือบกพร่อง นะจะบกพร่องความฉลาดทางด้านอารมณ์คือ EQ ต่ำคนที่ EQ ต่ำนี่จะมีลักษณะแบบไหนที่ยกตัวอย่างเช่น ขี้โมโห ขี้โกรธไร้เหตุผลประมาณนี้ครับ คุมสติ อารมณ์ไม่เองไม่ได้ ไม่รู้ตัวเองว่าเวลาโกรธแล้วก็ไม่รู้ตัวเอง ว่าตัวเองทำอะไรลงไป ทำแล้วค่อยคิดนะ คนเราจริงๆแล้วต้องคิดก่อนแล้วค่อยทำใช่ไหมครับแต่นี่ทำแล้วคิดนี่เขาเรียกว่า EQ ต่ำนะ เป็นประเภท EQ ต่ำความฉลาดทางด้านอารมณ์ไม่มี ถ้าคนปกติเราจะทำอะไรถ้าคนที่มี EQ สูงเราจะทำอะไรสักอย่างปุ๊บเราต้องคิดก่อนแล้วว่า ทำแล้วเกิดประโยชน์ไหมทำแล้วจะมีโทษไหม ทำแล้วได้ผลดีมากน้อยแค่ไหน ใช่ไหมครับมันต้องคิดอย่างนี้แต่ถ้าคนที่ EQ ต่ำ ไม่สนครับทำก่อน ทำไปแล้วปุ๊บบังใจร้อนมึงมั่ง ทำเสร็จแล้วปุ๊บ เป็นผลกลับกลายเป็นเรื่องไม่ดีแก้ไขไม่ได้แล้ว แก้ไขไม่ได้แล้วครับใช่ไหมครับเพราะว่าไม่ไตร่ตรองก่อนไม่คิดก่อน เขาเรียกว่า ความฉลาดทางด้านอารมณ์มัน ไม่มีครับ EQ ต่ำเขาเรียก มันก็ผลสืบเนื่องมาจาก การติดยานะ ติดยา วิธีที่คุณอยากจะเลิกสมมุติว่าคนที่ติดยาฟังอยู่และอยากจะเลิก ผมก็ มีข้อแนะนำให้อยู่นะครับ 1. ให้คุณ หาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ หาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรสักอย่างที่คุณคิดว่าคุณมันมีค่าสำหรับคุณที่สุด ที่คุณจะให้มาตัดสินใจว่าให้คุณเลิก สอง หลีกเลี่ยงตั๋วกระตุ้น ให้คุณตระหนักในใจว่า เหตุการณ์ไหน หรืออารมณ์ใด หรือสถานที่ไหน ตี้หาอยู่แล้ว กึ๊ดตี้จะเสพ หื้อหลีกเลี่ยง ยกตัวอย่างเช่น เวลาเมา เวลาไปกับบาร์นี่ เวลาได้เงินนักๆ ประมาณเนี้ยครับ หื้อหลีกเลี่ยง เขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงตั๋วกระตุ้น หื้อหลีกเลี่ยงเปื้อนคนตี้เกยสูบยาตวยกั๋น สถานตี้เกยไปสูบยา สตางค์ เวลาได้ตังค์มาก็ไปซื้อยาสูบเนี่ย ประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้ก็มีเต้าเอี้ยครับ ตี้อธิบาย อาจจะฟังฮู้เรื่องบ่ฮู้เรื่องก็ตั๊กมาถามส่วนตั๋วได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป๋นความฮู้หื้อใผหลายๆ คน หรือว่าใผตี้อยากจะเลิกยา บ่ฮู้จะเยียะอย่างใด ตั๊กมาหื้อผมจ้วยได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีก๋านเลิกได้หลายๆ อย่าง ในเมื่อคุณหลีกเลี่ยงในก๋านเลิกบ่ได้โดยทีเดียว เมื่อคุณตระหนักว่า ยาตั๋วตี้เฮากำลังเสพเนี่ย มันมีปฏิกิริยาหรือพฤติกรรมแสดงออกมาแบบไหน เมื่อเฮาฮู้ปุ๊บว่าฤทธิ์ของมันเป๋นนี้ ให้เราข่ม ข่มแล้วตระหนักว่า เออ นี่ฤทธิ์ของมันนะ นี่เป๋นฤทธิ์ของมัน นี่เป๋นฤทธิ์ของมัน แล้วเราก็จะอยู่กับมันโดยที่เข้าใจนะครับ ไม่ให้อารมณ์ของเมตชักนำเราเข้าไปในสู่ทางที่ไม่ดี ให้เราควบคุมเมตว่า มึงต้องคิดได้แค่นี้นะ มึงต้องทำได้แค่นี้นะ สำหรับร่างกายกู มึงต้องอยู่ได้แค่นี้นะ ถ้าเราทำได้ คุณก็อยู่กับมันได้ แล้วก็ค่อยลดลง ลดลง ลดลง จนให้ขาดเลิกทีเดียว ก็มีหยังก็ติดต่อถามได้ครับ ผมก็มีแค่เนี้ย อู้บ่ค่อยเก่งเนาะ ถ้ามี EP 2 เดี๋ยวจะลงคลิปแหมกำนะครับ สวัสดีครับ